คน ปะ มื้อนี้พี่ดาวจะพาไปแกล้งสาวโอม ปะโฟมปะ มันมักลักอันแผ่นรัดเอวเอสเฮาแหมเพื่อน ปะ สิไปแกล้งมัน ทายสิใครเอ่ย เห็บหมา บ่แม่น ปลาตีน บ่แม่น โอ้ย มึงหลับตาไว้ กูมีเกมให้มึงเล่น มึงอยากได้เงินไปซื้อของบ่ ให้มึงทายว่าแบงค์ 500 กูอยู่ฝั่งใดเด้อ ระหว่างซ้ายกับขวาเด้อ ถ้ามึงทายถืก กูให้มึงไปเลย จักบาท 500 เลยเหรอ ทายเลยอยู่ทางไหน
อยู่ซ้ายหรือขวาวะติ
เออ ขวา เอ๊ะ เย้ ได้ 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 เอาไปซื้อเดี๋ยวนี้เลย ไปซื้อของ
ซื้อของ แกอยู่ผิน ได้แล้วแนวกิน
เออ น้ำเขียว
แม่น ตอนหน้าปากซอยเมื่อกี้นี่ไปซื้อของ เขาก็เหลียวเบิ่งหลายแท้
เอา ก็มึงงาม
เอ้า แม่นได้เขาหัวเราะพร้อม
ฮะ
เขาหัวเราะ
เขาอิจฉาหุ่นมึงพร้อมล่ะ เออ เอาเนี่ย กูให้ LS ไปใส่อีก ให้ฟรีๆ ให้เงินพร้อม ให้ฟรีพร้อม ที่ได้งามกว่าเก่า ทั้งหน้าตางามทั้งหุ่นดีกว่าเก่าอีกเด้อ
ขอบคุณค่ะ
เออ สวย ผู้ดีเนาะ ทั้งหุ่นดี ทั้ง LS ทั้งหน้าตาดี